ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าหนทางประเสริฐ ชีวิตนี้มีหนทางที่วางไว้ ซึ่งกำหนดความเป็นไปใช่ใครอื่น ดีไม่ดีเพียงเรานี้มีจุดยืน จงอย่าฝืนคืออุเบกขาจะปลอดภัย หนทางเดินของชีวิตทุกๆชีวิตที่ถูกกำหนดมาเรียบร้อยแล้ว จากเหตุแห่งกรรมเมื่ออดีตชาติ ก็เราเองนั่นแหละที่เป็นผู้ขีดเส้นทางเดินของชีวิตตนเอง โดยมีการกระทำทุกๆการกระทำ แต่เมื่อได้เกิดมาชาตินี้แล้วชะตาชีวิตได้ถูกลิขิตมาแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่ เมื่อชีวิตเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องยอมรับกับโชคชะตาของชีวิตให้ได้ ด้วยการวางเฉยกับทุกๆสภาวะการที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและผ่านออกไปจากชีวิตเรา วางเฉยในอารมณ์ ชอบใจไม่ชอบใจ เพราะถึงจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามยังไงยังไงซะก็ต้องรับในสภาวะเช่นนั้นอยู่ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะยอมรับอยู่แล้ว ตามแต่เหตุปัจจัยแห่งกรรมที่เราได้ก่อไว้ เพราะถ้าไม่มีเหตุแห่งกรรมแล้วมันจะมีผลของกรรมมาได้ยังไง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามเราก็เราก็เคยก่อเหตุแห่งกรรมไว้แล้วทั้งสิ้น จะเป็นความดีเราก็เคยทำมา ก็ต้องรับผลแห่งกรรมดี หรือจะเป็นความไม่ดีที่เราเคยทำมา ก่อนแล้วก็ต้องรับผลที่ไม่ดี ถึงมันอย่างนั้น เราจะไปห้ามไม่ให้มันเกิดหรือไม่ให้มันดับมันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องโทษฟ้าโทษดินหรือโทษคนอื่นหรอก โทษตัวเองก่อนดีกว่าไหม ว่าไม่ว่าชีวิตจะเจอสิ่งใด ที่ดีหรือไม่ดีก็ตามจงยอมรับมันซะและทำกิจของตนในปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงโทษฟ้าโทษดินหรอก ไม่ว่าอะไรอะไรถึงจะเวลามันสมควรที่จะเกิดมันก็เกิด เมื่อถึงเวลาที่จะดับมันก็ดับใครล่ะจะไปห้ามมันได้ ในเมื่อการเกิดและการดับนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เราทำไมไม่ทำชีวิตเราให้เป็นธรรมชาติล่ะ ปัญหามันจะได้ไม่เกิดกับเราไง ก็คือใช้ธรรมะมาหล่อหลอมจิตใจของเรานั่นเอง เมื่อจิตใจของเรามีธรรมะแล้ว ปัญหามันจะเกิดกับเราอีตรงไหนกันล่ะ ทางประเสริฐของชีวิตลิขิตเอง เรื่องบาปเวรมีเพียงตนได้ก่อไว้ จะรับมือสภาวะการกันอย่างไร ต้องวางใจลงเสียก่อนจึงผ่อนคลาย อย่าเสียดายในเหตุที่ผ่านไปแล้ว จงวางแนวทางชีวิตไม่คิดร้าย ก่อกรรมดีไม่มีวันจะน่าอาย เพราะสุดท้ายกรรมมีผลตนรับเอง วางให้เป็นอารมณ์อย่าโหมใส่ อุเบกขาอย่าใส่ใจจะได้เห็น สำนึกรู้ดูให้ชัดหากคิดเป็น จะได้เห็นไม่มีอะไรที่แน่นอน จงเก็บออมพลังใจไว้ภายหน้า มีปัญหาอย่าแบกไว้ให้ทุกข์ร้อน หากยังมีจิตศรัทธาอย่าใจอ่อน จงทำใจไม่จองหองย่อมได้ดี หากยังมีจิตสำนึกรู้ผิดชอบ หาทางออกให้ชีวิตไม่ผิดที่ ผลที่ออกมันจะดีหรือไม่ดี เพราะล้วนมีเหตุเกิดก่อนอย่าร้อนใจ ก็ใครล่ะที่เป็นคนที่เริ่มเรื่อง อย่าคิดเยอะมันเปลืองเวลารู้บ้างไหม เพราะผลกรรมนั้นไม่เคยละเว้นใคร ทางประเสริฐหนทางมั่นใจได้ดีเอ่ย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร